เพราะว่าที่แน่ๆครูบาที่ตามสูตรที่คือเหตุมานี่
ครับผม
มันมาแน่นอนแต่ว่ามันสิมาอยู่กับตัวใดสี่นะ
สี่
แน่น
สี่เจ็ดครู่บา <laughs> ผมซื้อหลาย
สี่เจ็ดมันก็อาจเสียนั้นได้อยู่แต่ว่ามันเป็นเลขดับครูบาบอใส่
ดับดิ เป็นดับคู่บาครับผม
อืมคันว่าเป็น
สวัสดีครับผมก็ตอนนี้นะครับเนาะ ผมจะมาตามตัวเลขให้แฟนคลับทางช่องครับผมอยู่ที่ ครูบาบ้านโนนนะครับเนาะ ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผมก็ให้เป็นแนวทางในการรับชมครับผมเนาะ กับมื้อนี้ครับผม วันที่สิบสี่ มกราคมสองห้าหกห้าเนาะครับผมเนาะ มาตามตัวเลขให้แฟนคลับทางช่องครับผม เป็นไงครับครูบาครับงวดนี้
อ่าโค้งสุดท้าย
ของสุดท้ายครับผม
ให้เน้นๆเอาเลย
อ๋อ
โค้งสุดท้าย แต่ว่าตัวเด่นคือเก้า ยังเด่นคือเก้า
โค้งสุดท้ายนะครับเนาะมาตามเลขครูบาบ้านโนนให้แฟนคลับทางช่องครับผม
เด่นสี่เหมือนเดิม เลขเลขติดนี่มันบ่ต้องเอาเบิดทั้งสามหรอก
มันบอกครูบา
มันมีสองสามสี่นี่เอาแค่
ครับผม
สองครูบาว่ามันบ่มาแต่นี่สิคันแม่นมากก็สิมีสามกับสี่แค่นั้นแหละ เอาเลขติด
แล้วครูบาไล่สูตรมาไล่สูตรมาส้นตัวใดผู้บางวดนี้
นะ
ส้นตัวใดงวดนี้ หลายๆสูตรส้นส้นกันไหม
สี่ มีสี่กับสามเลย
สี่กับสามครับผม
อ่า สี่กับสาม
สี่กับสาม
สามเจ็ด
สามเจ็ด
ล่าง
เก้าสี่ เก้าสาม อืม
เน้นไปเลย
ครับผม
<coughs> สามบมาสี่ผู้
นั่นบ่ครูบา
แน่นอน
นี่ได้ครูบาเนี่ยเนี่ยสี่บ่ได้บอกสี่เจ็ด <laughs> นั่นบ่ครับผม
นะ สี่เจ็ดมันดับคู่แล้ว มันดับคู่ของคู่บาคู่บาสิบุเขียนให้นี่
ใช่ครับ
นี่
ดับ
สี่เจ็ดเจ็ดสี่นี่
อ๋อ
มันดับคู่แล้วคู่บาสิจับบูจับคู่ให้เด้
ดับดิ
อ่า
ดับไปกับบ่ครูบาเนี่ยตกดับมันน่ะ
ดับไปครับเบิดเลยนี่นี่
ใช่ครับผมผมไทยนะครับ เรียกดับเนาะครับเนาะ นี่ครับเจ็ดเจ็ด สี่เจ็ดเจ็ดสี่เก้าห้าห้าเก้า เจ็ดสองสองเจ็ดหนึ่งสามสามหนึ่งห้าแปดแปดสาม เออห้าแปดแปดห้าสองสองหกเก้าเก้าหก สี่ศูนย์ ศูนย์สี่เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด หกแปดแปดหกแปดหนึ่งหนึ่งแปดสองห้าห้าสองเก้าสองสองเก้า ศูนย์สามสามศูนย์หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ดับที่คู่บาเนี่ย
เลขดับ
เขียนเขียนมันเด็กดัด <laughs> นี่นะครับเนาะเหล็กดับคู่บาครับผม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดสองสิบหกนะคู่บาเนาะ
อืม
สิบหกกับ สามสิบกว่าตัวนะคู่บาเห็นบ่ไปกลับน้ำ นี่ครับผม เหล็กดับดิ คู่บาก็ดับเจ็ดสี่เจ็ดสอง <laughs> มันคือดังอยู่ดิเนี่ย
มันนั่นเฮาเฮ็ดมามันนั่นเป็นดับเด้
ดับดีป่ะครับผมคู่บา ดับดูดีป่ะครับ
มันสิบห้างวดมันสิผิดเทื่อนึงอะนะ
สิบห้างวดพิธนึง
แม่นสิบห้าสิบสี่สิบห้างวดสิผิดเทื่อนึง
เหล็กดับ อ๋อครับผม
เพราะมันหากระผิดไปแล้วเด้ งวดเมื่อกี้มันผิดไปแล้ว
แมนแมนครับผม
เออพอได้สิบสี่สิบสี่งวด
ครับ
งวดที่สิบสี่พอดีเป๊ะเลยบ่ฮอดสิบห้า
อ๋อ ครับผม วันนี้ก็เด่น เด่นซีนะครูบะ
เด่นเด่นสี่งวดนี้
เด่นซีเลขติด สามกับสี่ จับคู่บนให้คู่เดียวครับผมสามเจ็ด ล่างเก่าสี่เก่าสามนะครับผมเนาะ มันมาคู่บะก็ยัง บนคู่เดียวจริง ล่างสองคู่
อ่า
อืมครับผม
มันอีกตัวนึงมากับแปดแปดสี่ เลขบน
บน
อ่า
แปดสี่
มันแปดสี่มันผัดเลขมันแบบมายากกว่า
แมนครับผม
อืม มันแปด
สามเจ็ดมาไง ติดเจ็ดมาไงปีที่แล้วเจ็ดเบิดปีเนาะ
อืม
เก้าสี่ที่คู่บะเก้าสี่เก้าสาม
เก้าสี่เก้าสาม
อืม เก้าสี่เก้าสามสามเจ็ดครับผมเนาะ เลขก็คือว่าบนคู่เดียวครับผมล่างสองคู่ครับ คู่บะเดือนสี่ดิคือเดือนคือเดือนสี่ก่อนนี่
หลักร้อย เพราะอันมันซนอันสูตรสูตรที่มาประจำนั่นครับอัน สูตรอันอีกสูตรหนึงนั่น
ครับผม
มันตรงกันเด้
มันตรงกันที่ครับ
อ่าเพราะว่าจับสี่เลย
อ๋อ
สูตรที่อัน มันยังบ่เคยพลาดหากระพลาดเท่าเดียวนั่นนะ
อ๋อครับผม
เอาเอาตัวนั้นสูตรที่ว่าหนึ่งสองสามสี่นะ
ครับ
หนึ่งสองสามสี่อีกสูตรนั้นมันสิได้สี่หกสอง
ครับ
เออ ก็เลยอันดึงเอาสี่มา ก็เลยเป็นเลขเด่นตัวนี้
เดือนสี่เลย
อ่า
ของลุงศรีประภาของลุงศรีได้หนึ่งสองสาม เจ็ดสามเนาะ
อืม
ส้นกันสามกับของลุงศรี
แต่ว่าถ้าสามนี่มันสี่ตามที่เฮ็ดนั่นนี่มันสิเป็นหลักสิบกับหลักร้อย
อืมครับ
เลขสาม
เลขสามติ
แม่น มาหลักสิบหลักร้อยบนได้
ครับผม
ผู้ว่าก็เลยเอาตัวนี้ซะตัวเจ็ดสามซะ
เจ็ดสามสามเจ็ดเนาะ งามเลยเด้
เอาในนี้กันให้ซะจักตัวหนึ่งเนาะ
<laughs> อันตัวใด
สิบ่นั่นดอกการเลขเลขสิบ่คือดอกเลขกันนี่
กันบนตัวหนึ่ง
นี่แหละ
สามหาตีคู่บะ
เออ มันคือสิบ่มาดอกสามหกตัวเก้า
<laughs>
เพราะว่าเลขเลขติดอีกหนึ่งน่ะมันสิมีห้าหกเจ็ดนะ
ครับผม
ห้าหกเจ็ดครูบาสิตัดอันหกกับห้าออก
ห้าหกเจ็ดเบิดปีที่คู่บาเนาะ
อ่า
ครับผม แต่ว่านี่ปีหกหาที่คู่บาจะมาบ่ ปีกายนี่เบิดปีห้าหกเจ็ด
นี่ย่านย่านตัวนี้แหละเนี่ยนี่คันมาสิมานี่
สามหาจีครับ
แม่นย่านสามห้า คันบ่มาอันสามเจ็ดก็คือว่าสามห้านี่ย่านมันสิโพเดี๋ยว
โอ้บทสามเจ็ดกับสามหาเนาะครับผมเนาะ
อืม เอากันไว้
กันไว้ครับ ล่างเก้าสี่เก้าสาม คู่บามักตัวได้แห้งกับหมูนี่นี่คู่บาสี่สี่คู่นี่มักตัวได้แห้งกับหมู
นะ ที่ครูบามักบ่
ครับผม
ว่าเล่นตัวนี้แล้วนี่
สามเจ็ดดิ
อ่านี่สองตัวนี้
อ๋อมักสามเจ็ด กับเก้าสี่
อ่า
อืมครับผม สามเจ็ดแล้วก็เก้าสี่
บ่ต้องกลับเลข
แม่นบอกคู่บา
แม่น
สิบคือสิบหน่วยคือหน่วย
แม่น
บอกกลับเลย
อ่า
อ๋อ สิบคือสิบหน่วยคือหน่วยนะครับผมเนาะ เก้าสี่ก็ดัง ทุกวันเนาะคู่บาเนาะตอนวันนี้บ่ดังวันนี้เก้าสี่
เอองวดนี้แหละมันสิโพจะให้มันดังเถอะ
<laughs> เก้าสี่แล้วดังบอกจักเทียเก้าสี่ครับผม
มันดังมายามใดแล้วโอ้ย
แม่นบ่ออกเลย
โม
งวดนี้บ่ดังมันจะออกเก้าสี่ ครับผม เลขก็มีแค่บน สองคู่นะครับเนาะก็คือว่ากันตัวหนึ่งกันสามหาไว้ครับผม แต่ว่าล่างกับสองคู่ครับผมเนาะเก้าสามเก้าสี่ครับผมบ่ต้องกลับครับผมบนล่างบ่ต้องกลับนะครับผมเด้อเพราะว่า สิบคือสิบเนาะครับผมเนาะหน่วยคือหน่วยครับผม ตัวเด่นคือว่าเด่นสี่ เห็นบ่
เด่นสี่
กระเด็นสี่มันก็มีคู่เดียวแล้วเก้าสี่เนาะ
อ่า
วัดเด็กเด่นสี่
นี่เก้าสี่ตัวเดียว
ครับผมติดสี่ตัวเดียวเก้าสี่
เพราะว่าที่แน่ๆครูบาที่ตามสูตรที่คือเหตุมานี่
ครับผม
มันมาแน่นอนแต่ว่ามันสิมาอยู่กับตัวใดสี่นะ
สี่
แม่น
สี่เจ็ดคู่บ่า <laughs> ผมซื้อหลาย
สี่เจ็ดมันก็อาจเสียนั้นได้อยู่แต่ว่ามันเป็นเลขดับครูบาบอใส่
<laughs> ดับดิ เป็นดับคู่บ่าครับผม
อืมคันว่าเป็นเลขดับครูบาสิบ่จับใส่เด้
อ๋อครับผมครับ
อืม
สี่ติดมาแน่นอนติ
แม่น
สี่
แต่ว่าครูบาก็ยังบ่จักว่ามันสิเป็นอัน
สี่
สิมาล่างหรือสิมาบน
อ๋อครับผม
แต่ว่าคันมานี่คือหลักหน่วยแน่นอน
หลักหน่วย
เออสี่นี่ เพราะหลักสิบของครูบามันบ่มีสี่อยู่แล้วทั้งล่างทั้งบน
ครับ หลักหน่วยดิ
เนี่ยมันเป็นหลักหน่วย
หลักหน่วยสี่
ขนาดนั้นได้ก็มีแต่ตัวเดียวนี่
เก้าสี่ครูบา
เออแต่ว่าผู้ใดว่า เออ มาแน่นอนเลขลากแน่นอนชัวร์ปุ๊บ
ครับ
มาจับใส่เลยนี่
แม่นบ่
อ่า
<laughs>
เขาเน้นล่างเอาเลขวิ่งกันนั่นสองล้านสามล้านของเขานั่น
ครับผม
เออเน้นล่างตัวเดียวนี่ มาใส่โลดนี่
อืม
แต่ว่าครูบาบ่เป็นอันเลขเงินล้าน
ครับผม
เลขเงินสิบ
<laughs> เงินสิบนะครับผมเนาะ
เออเลขเงินสิบนี่สี่นี่
นี่ครับผมสี่หลักหน่วยด้วยครูบา
ลักหน่วย
ลากล่างพร้อม
ล่าง แต่ว่าบนเนี่ยก็ได้เพราะว่ามันนั่นมันบนดับทั้งทั้งล่างทั้งบนได้สี่นี่
อืม ครับผม
แต่มันแค่ว่ามันบ่มีในหลักสิบซื่อๆ
อ๋อบ่มีหลักสิบมันอยู่หลักหน่วยแทน
เออ
ผมผมติดสี่ ติดสี่เด้อ
ครูบาที่แรกก็ว่าสิเอาเจ็ดสี่นั่นแหละแต่ว่ามาเฮ็ดเลขดับแล้วมันมาบ่ได้บาทนี่
ครับผม อ๋อ
มันเป็นสี่เจ็ดเจ็ดสี่นั่น
ครับผม
ก็เลยตัดออกมันก็สิเหลือตัวตัวนี้นี่ตัวรองมัน
สามเจ็ดนะครับผมเนาะ
แม่น
เพราะว่าครูบาตัดดับซีเออดับ ดับเก็ตซีครูบา คือดับเก็ตซีบัดนี้คือยังเรียนซีครูบา
อ่า
<laughs> ดับตรงโตบ่
เอ้ามันเจ็ดสี่มันมันมันเป็นเลขดับเด้อันนี้มันนั่นบ่ได้ดับเด้
อ๋อ
มันดับแค่คู่คู่นั้น
ดับคู่
อ่าดับคู่
ดับเก็ตซีคู่ ครับผม
เขาสิไปให้อันใส่ห้าสี่หกสี่แปดสี่เก้าสี่นี่มันใส่ได้หั่นนะ
อืม
นี่มันมันบ่ดับในนี่
หนึ่งหนึ่งซีสองซีเด้อครูบา
หนึ่งสี่เดี๋ยวเอาเบิ่ง ศูนย์สี่บ่ได้สิบสี่บ่ได้นี่
สองซีได้บ่ สองซีได้บ่มีเนาะ
สองสี่ได้อยู่สองสี่
สองซีได้
อืม
ผมว่าเลขงวดนี้นะมันจะมันจะหนีออกไกลๆจากเสี้ยนนี่ผมว่ามันจะ
อืม
มันจะหนีอยู่ จะล็อกหนีผมว่างวดนี้
อันนี้ คู่ล่างที่ครูบาเฮ็ดไว้นี่มีสองศูนย์กับสองสี่นี่
อืมครับผม
แต่ว่าครูบาบ่มักสอง
ครับ
อืมเพราะว่าสองนี่ กัดไปมันก็สิไปหลักร้อย
ครับ
เพราะว่าครูบาสิบ่จับใส่
แม่นผมเกิดสองดับรางของผม แต่ว่าเลขดับบ่มีนะครับผมเนาะในกล่องสลากครับผม
เออ
<laughs> ก็นี่ครับผมแคปหน้าจอครับผมบ่หลายนะครับเนาะตามนี้ครับผมเด่นซี ติดสามกับสี่ครับผมจับคู่ให้บนมีสามเจ็ดกันสามห้าครับล่างมีเก้าสี่กับเก้าสามนะครับผมเนาะคือว่าบนสองคู่ล่างสองคู่ครับผมเน้นไปที่บนสามเจ็ดเน้นที่ล่างเก้าสี่ครับผมนี่ครับผม
นี่ให้เบิ่งเอาเลขตัวนี้แหละเลขติดนี่แหละนี่
สามกับสี่บ่คู่บ่า
อ่าสามกับสี่นี่
อืมนี่
มันมาแน่นอน
แม่นบ่
อ่า แต่ว่าเลขแต่ว่าเด่นนี่ลางเทื่อก็จะพลาดอยู่ด้วยเลขเด่น
<laughs> เอา ครับผมครับ
แต่ว่าเลขติดนี่คิดคิดว่ายังบ่พลาดจะเทื่อนะเลขติดนี่
ครับผมครูบาเห็นนะครับผมเนาะ
อืม
สุดท้ายนี่ก็ให้แฟนคลับทางช่องครับผมเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับผมเนาะ อย่าเจ็บอย่าจนครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม